สวัสดีค่ะยายใสจะพาไปเก็บบักนาวเนาะค่ะเนาะ บักนาวหล่นค่ะ บักนาวหล่นเนี่ยบักนาวเขาหล่น ถึงเวลาเขาแก่จัดเขาก็จะหล่นเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้ในมือละสองสามหน่วยสี่หน่วยค่ะ เก็บไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะหล่นหล่นหลายอยู่จ้ะ ซุเทื่อสิหล่นมือละหน่วยสองหน่วย อันนี้หล่น หล่น หลายเติบอยู่นะจ๊ะเนาะมื้อนี้เพิ่นอยู่ใต้ขี้ดินก็มีเนาะค่ะเนาะ อยู่ใต้ขี้ดินก็มีค่ะ เขาสิเฟื่อดินอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาหนัก หนักกิ่งเขาเขาก็โน้มโน้มลงมันก็เลย นั่นอันนี้ก็หล่นจักหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หล่น หล่นหมดนะจ๊ะเนาะ มันแรงอะไรก็ เขาบ่แข็งแรงกิ่งเขาบ่แข็งแรงเขาก็ นั่นลง หล่นนำขี้ดินขี้ดอนนี่สิล่ะค่ะ คันคันไปเก็บอยู่ทั้งต้นเขาจะบ่ค่อยแก่เฮามันบ่มีน้ำเนาะเนาะน่ะหน่วยน้อยๆก็หล่นมาเสียดายนี่ค่ะ เนี่ยหน่วยน้อยๆก็หล่นลงมานี่ เสียดาย นี่หล่นอยู่ทางใน บักนาวอัน บักนาวอันบ่แม่นบักนาวแป้นเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้หน่วยน้อยๆของเขา บักนาวอัน บักนาวหน่วยใหญ่ๆนะคะมันบักนาวแป้นดอก ความแซ่บสิบ่แซ่บเท่าบักนาวแป้นดอก แต่ก็พอได้ แก้ขัดสนอยู่ยามเราบ่มีเนาะค่ะเนาะบักนาวแป้นนี่ปลูกบ่ค่อยบ่ค่อยดกค่ะ บ่ค่อยดก แต่ว่าบักนาวอันนี้ดกปานหยัง นี่เหี่ยอยู่นำเหี่ยอยู่นำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเหี่ยอยู่นำ พื้น หลายเติบอยู่มื้อนี้หล่นหลายเป็นอิหยังมันโอ้ยมื้อวานลมพายุ พายุมาหน่อยหนึ่งลมว่าอยู่คุณ คืออัน คืออันนั้นแท้ว่าซั่นคือหล่นหลายแท้ว่าซั่นนี่ หล่นหลายหล่นหลาย มีอีกบ่โอ้มีอีกอยู่ มีอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยย่างไปใกล้เขาก็นั่น น้ำไหล น้ำไหลก็เก็บยากคือกันเนาะค่ะเนาะ อืม หญ้า หญ้ายูก็ ขึ้น นี่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่หน่วยน้อยๆเขาก็หล่นลงมาเหี่ยวหมด อืม หญ้าก็หลาย ถอนหญ้าถอนยูไปนำเนี่ย บ่ค่อยได้อยู่บ้านช่วงนี้จ้ะ ยายใสบ่ค่อยหยุด บักแข้งก็มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> บักแข้งแต่บักแข้งยายใสหลายหลายพอได้กินอยู่เด้อค่ะเนาะ นี่ ต้นบักแข้งเห็นบ่แข้งยายใสก็ได้พอได้กินอยู่ค่ะ ค่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ นี่ก็ได้ พู้นน่ะ โอ้ย ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ เราปลูกหยังมันได้ผลผลิตเราก็ภูมิใจเบิ่งบักนาวนะ หน่วยเขาเนาะค่ะเนาะ หน่วยเขาหลายหลาย อั่น ซอดคือหยัง เก็บ เขามามุดเก็บหน่วยมันหล่น หน่วยหล่นเนาะค่ะเนาะ เอ้า หล่นอยู่ซุหม้องซุแก อันนี้ก็หน่วยน้อยน้อยหนึ่งน่ะบ่ทันได้พอสิมีน้ำ อืม อืม มีอีกบ่หาก่อนเนาะจ้ะเนาะ คือสิหมดแล้วล่ะจ้ะ คือสิหมดแล้วเพราะว่า นั่นแล้วนะ นะ หน่วยของเขา เกิดอยู่ซุหม้องซุแก่ดกอีหลีค่ะ นะ ดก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  โอ้ย ซ้อนเด้ ซ้อนซ้อน นี่ ไปเด้อนี่ ต้นผักคาดหมู ยามเป็นแผลก็เอาไปใส่ สมัยโบราณใส่เป็นเด็กน้อยยามเป็นแผลนะ เอานี่ล่ะ ขยำขยำเอามาโปะแผลเราเนาะค่ะเนาะ สมัยโบราณ สมัยแต่สี่สิบปีที่ผ่านมา นั่นไปซื่อล่ะ นี่ใบเขาใหญ่ดี ใบคาดหมู เก็บได้จักหมากเนาะมื้อนี้มัน แนว เก็บได้ เก็บได้ประมาณนี้แล้วค่ะเนาะ เมื่อวานได้สองสามหน่วย มื้อนี้เก็บได้ส่ำนี้ เก็บไว้ก็บ่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ ใส่ในตู้เย็นไว้มันบ่ได้เฮ็ดแนวกิน เทื่อก็เอาไปให้ ให้น้องให้หลานช่วยกิน เต็มตู้เย็นอยู่ <laughs> บักนาวกำลังกำลังแพง ยามบักนาวแพง หน่วยน้อยๆเขาก็จุ่ม โอ้ย ซ้อนคือหยังนี่ ผู้ใดได้ปลูกแล้วเห็นผลผลิตนะ ออนซอนเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่อยู่พื้นก็นอน นอนอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่ใหญ่ นี่ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ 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 ตัดลงมาซื่อๆก็สันสูง กายหลังคาเรือนไปอีกค่ะ สูง ซ้อนคือหยังนี่ บ่ได้ก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายไปตามธรรมชาตินี่แหละจ้า ปีละเทื่อสองเทื่อ แล้วก็รดน้ำธรรมดาจ้ะ บ่ได้อิหยังหลายดอก เคยใส่ปุ๋ย อั่น เคมีอยู่ ปุ๋ยเป็นเม็ดเม็ดน่ะโดนโดนแต่ปลูกใหม่ใหม่พู้นน่ะค่ะ หลังหลังมายายใสบ่ใส่ หลังหลังมายายใสสิเน้นอินทรีย์ธรรมชาติค่ะเนาะ <coughs> อืม พู้นน่ะ ดกดก สิไปตัดได้จั่งใดเสียดายปลูกเทื่อสิได้ ต้นบักใหญ่เลยค่ะ บ่เคยเห็นต้นบักนาวใหญ่ปานนี้จักเทื่อ <laughs> เขาอุดมสมบูรณ์ แผ่กิ่งก้านสาขา อืม ใหญ่ งาม ค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นบักนาว เก็บบักนาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ เก็บบักนาวได้มื้อได้สิบหน่วย สิบกว่าหน่วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาไป ยามเราบ่มีบักนาว เราก็ใส่บักขามเปียกแทน แต่นี้นี่บักนาวหลาย บ่ได้ใส่บักขามเปียกแทน อีหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามที่มาเบิ่งให้ยายใส ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ